ฉันคือ Hungry Worm Phase สาม และนี่ก็คือสวนสัตว์ของฉันเอง ใครก็ตามที่ได้หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของฉัน จะต้องถูกจับกิน และถ้าอยากรู้ว่าสวนสัตว์ของฉันจะโหดขนาดไหน กดไลค์และกดติดตามให้กับพวกฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย
มาถึงแล้วสวนสัตว์ที่พี่เจฟลีอยากจะมาเย้เบกอ่าถึงแล้วนะครับทุกคน ว้าวอยู่ไหนเอ่ยนี่เลย นี่ก็คือสวนสัตว์นะครับที่เราจะเข้ามาดูวันนี้ว่าแต่มีสัตว์อะไรบ้างเอ่ย
เชิญซื้อบัตรตรงนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
หวัดดีอ่ามากันกี่คนเอ่ยวันนี้
มาแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับ
โอเค แต่ฉันขอเตือนก่อนนะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น ห้ามวิ่งเด็ดขาด เอ๊ะเอ๊ะ
ได้เลยครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
อ่าฉันขอเตือนไว้ก่อน
โอเคครับงั้นก็เข้าไปข้างในเลยละกัน ว้าวโซนแรกนี่คือเจ้าแพนด้านี่นาโอ้โหเดี๋ยวแต่ว่าตรงนี้มีเจ้าเพนกวินด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ด้วยกันได้ไงล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ ดูสิไอ้เจ้าแพนด้า ดูน่ารักมากๆเลย อู้ฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เจ้าแพนด้าไม่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วครับแต่ว่าเจ้าเพนกวินปกติมันจะต้องอยู่ในเป็นห้องน้ำแข็งไม่ใช่เหรอเนี่ย
น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ต้องอยู่ในน้ำแข็งหรือเปล่านะเนี่ยฉันไม่แน่ใจ
น่าจะใช่แน่เลยนะครับโอ้โห เจ้าแพนด้าดูน่ารักเพนกวินก็ดูน่ารักเหมือนกันนะครับเอ๊ะโซนแรกก็จะเป็นเจ้าแพนด้าแล้วก็เพนกวินนะครับหมาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยโอ้ขอดูใกล้ๆหน่อยละกันโอ้โห ตัวใหญ่กว่าพี่เจฟอีกนะเนี่ยโอเคครับงั้นก็ไปดูโซนถัดมากันต่อดีกว่านะครับ โซนถัดมาเป็นตัวอะไรเอ่ยโซนถัดมาอยู่ตรงไหนตอนนี้พี่เจฟลีอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้โหดูไม่ออกเลยนะครับแล้วก็มีตู้น้ำอยู่ตรงนี้เออกินได้ไหมเอ่ยเออเออเดี๋ยวน้ำหมดโอ้โหอดกินเลยโอเคไปดูโซนถัดมากันดีกว่านะครับทุกคนโซนถัดมา เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือนกฮูกแต่ว่าทำไมหัวของมันเป็นแมวเอ้ยเดี๋ยวนกฮูกสายพันธุ์ไหนวะเนี่ย
ดูสิฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือนกฮูกสายพันธุ์ไหนโอ้ตัวของมันก็ใหญ่มากๆด้วยแถมหัวของมันเป็นเจ้าแมวนี่นะเอ๊ะเพิ่งเคยเห็น
หรือว่าเจ้านกแมวละเนี่ยเอ๊ะอย่าบอกนะว่านี่คือเจ้านกฮูกแมวจากอิตาเลียนเบลลอดต้องใช่แน่ๆเลยนะครับโอ้โห ทำไมมันแปลกขนาดนี้ล่ะเนี่ยโอ้มีตัวเป็นนกฮูกแล้วก็มีหัวเป็นแมวนะครับเอ๊ะมันคือปีศาจนี่นามันไม่ใช่นกฮูกธรรมดา
มาแล้วพวกมันมากันแล้วกลิ่นของมนุษย์ช่างหอมเหลือเกิน มฉันอยากจะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ อยากจะออกไปจับพวกมนุษย์กินแล้ว นานๆทีมีมนุษย์สุดหน้าโง่หลงมาให้กับพวกเราแล้ว พวกเราเตรียมออกมากินพวกมันได้เลย ในที่สุดพวกเราก็จะได้กินมนุษย์เป็นอาหารแล้ว ฮ่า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  หลอกล่อให้พวกมันเข้ามาข้างในให้หมด แล้วพวกเราค่อยออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ ไปไล่จับพวกมนุษย์กินให้หมด รอฟังสัญญาณจากฉันเท่านั้น แล้วพวกเราก็จะออกไป ฮ่าฮ่าฮ่า
ว่าแต่มันมาอยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ได้ยังไงเอ่ย ไอ้เจ้าแมวนกฮูกนะครับ โอ้เดี๋ยวทำไมดูเหมือนว่ามันกำลังจ้องพี่เจฟลีอยู่เลย โอ้ยเดี๋ยวเริ่มแปลกแล้วนะครับ
เอ๊ะดูสิว่าแต่มันกินอะไรเป็นอาหารวันนี้ตัวของมันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้
อย่าบอกนะว่ามันกินเนื้อสดๆเป็นอาหาร โอ้ยโอเคงั้นลองไปดูโซนถัดมากันดีกว่านะครับ เผื่อว่าจะมีสัตว์ปกติโซนถัดมา เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันคือเจ้าหอยทากนี่นะ แต่ว่าทำไมขาของมันเหมือนกับรถแข่งเลยเฮ้ย หอยทากสายพันธุ์ไหนวะเนี่ย โอ้โห มีขาเป็นรถแข่งด้วยนะครับ โอ้โหแต่ก็ดูไปดูมาก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะดูสิหอยทากสายพันธุ์ไหนก็ไม่รู้อ่ะตัวของมันโคตรจะใหญ่ไปเลย โอ้โห แต่ก็มันก็แปลกด้วยนะ ดูขาของมันสิ มีขาเป็นรถแข่ง ฉันเพิ่งเคยเห็นละเนี่ยหอยทากสายพันธุ์นี้
มันน่าจะเป็นเจ้าหอยทากรถแข่งจากอิตาเลียนเบลอดแน่เลยนะครับ ถ้าแปลกๆแบบนี้
โอ้วันนี้มีมนุษย์เพียบเลย เข้ามาในสวนสัตว์ของพวกเรา ดูสิ พวกมันทำไมน่ากินขนาดนี้ล่ะเนี่ย ฉันไม่อยากจะกินแล้วไอ้พวกพืชใบไม้ ฉันอยากจะกินเนื้อของมนุษย์เป็นอาหารแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เนื้อของมนุษย์จะต้องอร่อยแน่เลยเฮ้ยพอพูดถึงฉันก็อยากจะจับมันกินทันทีเลยเฮ้ยปล่อยฉัน ปล่อยฉันออกจากสวนสัตว์บ้าแห่งนี้สักที รอฟังสัญญาณจากฉันเท่านั้น แล้วพวกเราก็จะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ ไปไล่จับไอ้พวกมนุษย์ทุกๆคนที่อยู่ในสวนสัตว์กินเป็นอาหาร ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา หลอกล่อให้พวกมันทุกๆคน เข้าไปข้างในให้หมด แล้วพวกเราก็จะจับพวกมันกินทีละคนทีละคน ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกไม่รอดแน่พวกมนุษย์สุดหน้าโง่ ฮ่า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 
มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย มันขยับไปมาไม่หยุดเลยนะครับ ไอ้เจ้าหอยทากรถแข่งตัวนี้ เอ๊ะ ดูแปลกๆละ อย่าบอกนะว่ามันอยากจะออกมาจากสวนสัตว์แห่งนี้ งั้นไปโซนถัดมาเลยนะครับ โซนนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันคือเจ้า Hungry Worm phase สามนี่นา โอ้โห เป็นเจ้าหนอนปีศาจยักษ์นะครับ แต่ว่าเป็นร่างที่สาม
เฮ้ยเฮ้ยบ้าไปแล้ว ทำไมมันน่ากลัวสักขนาดนี้ตัวตัวตัวอะไรมาเนี่ย
มันคือเจ้าหนอนปีศาจ phase สามครับไอ้ตัวนี้
ดูสิฟันของมันทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ยจะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นไอ้เจ้างูแปลกประหลาด
เหมือนเป็นปีศาจ โอ้โห ว่าแต่สวนสัตว์แห่งนี้จับมันเข้ามาได้ไงเอ่ย มันน่าจะโหดมากๆแน่เลยนะครับ โอ้โห ลำตัวของมันมีหนามเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีลิ้น ตรงขอบตาของมันมีฟันด้วยนี่นะ โอ้โห เป็นสัตว์ประหลาดของจริงเลย
อ่าพวกมันมาอยู่ตรงนี้กันเพียบแล้วหลอกล่อให้มันเข้าไปข้างในมากกว่านี้ แล้วพวกเราก็จะได้จับพวกมันกินเป็นอาหาร เนื้อของมนุษย์จะต้องอร่อยแน่เลย ฮ่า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 
มันน่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดในสวนสัตว์แห่งนี้แล้วแน่เลยนะครับ เพราะว่ามันดูน่ากลัวมากๆเลย
เออเออทำไมน่ากลัวขนาดนี้ เอ๊ะ
เดี๋ยว นี่คุณลุงดูเหมือนเสียสติเลยนะครับทุกคน โอ้โห ทำไมเป็นแบบนี้ได้แล้วเนี่ย โอเค ดูโซนถัดมาอะไรเอ่ย เอ๊ะ เดี๋ยว ตรงนี้มีอีกแล้ว นี่มันคือเจ้า ดินสอปีศาจจากอิตาเลียนเบลอดนี่นะ แต่ว่าร่างนี้น่าจะเป็นร่าง horror ครับ เป็นร่างฟื้นคืนชีพ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าพี่เจฟลีเคยจัดการมันแล้วนะครับ มันกลับมาอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยดูสิ ดินสอมีชีวิต บ้าไปแล้ว ฉันไม่เคยเจอมาก่อน ดินสออะไรวะเนี่ยจะมีชีวิตได้
เออ มันคือปีศาจดินสอจากอิตาเลียนเบลลอดครับ
เฮ้ย ฉันจำได้นี่นะ ไอ้คนนี้แหละที่มันเคยมาจัดการฉัน น้อยแน่ ฉันได้กลับมาแล้ว เฮ้ย ในวันนี้แหละ ฉันจะมาเอาคืน แกสินะที่มาทำครอบครัวเป็นรอยของฉัน
หน้าของมันดูโกรธมากๆเลยนะครับ โอเค ไปดูโซนถัดมากันดีกว่า โซนนี้ อ่า มีผู้คนอยู่นี่นา คือโซนอะไรเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะ อีกแล้วครับ นี่มันคือเจ้า hungry worm นี่นา แต่ว่าเป็น phase ที่หนึ่งครับ โอ้โห มันมาอยู่ในน้ำตกนี้เลย
เฮ้ย ดูสิ ไอ้เจ้างูตัวนี้ ตัวโคตรจะใหญ่ไปเลย มันอาศัยอยู่ในน้ำแน่เลย หรือว่าเป็นงูจากอเมซอนละเนี่ย
มันคือเจ้าหนอนปีศาจ hungry worm ครับ โอ้โห สวนสัตว์แห่งนี้ดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีสัตว์ปกติแล้วนะครับ เจอแต่ปีศาจเต็มไปหมดเลย
อ่าดูสิ พวกมนุษย์พวกนี้ ดูน่าอร่อยที่สุดไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะออกไปจับพวกมัน กินทุกๆคนเลยเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้ว
น่าจะอยู่ที่สวนสัตว์แห่งนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เจ้า Hungry Worm เพียบเลยนะครับ งั้นรีบหนีออกจากสวนสัตว์แห่งนี้กันดีกว่านะครับทุกคน เอ๊ะเอ๊ะ โซนนี้ก็มีอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะ มันคือเจ้าโทรศัพท์ปีศาจนี่นา แต่ว่าร่างนี้เป็นร่างฟื้นคืนชีพ แล้วก็ นี่ก็คือบาราเลียนาก็เป็นร่างฟื้นคืนชีพเหมือนกัน โอ้โห สองตัวเลย
บ้าไปแล้ว
มันคือสัตว์สายพันธุ์ไหนวันเดียดูสิมันเหมือนกับเจ้าผีหลอก
เลย โอ้โหจะไม่เคยไปมาก่อนพวกเราหนีออกจากสวนสัตว์นี้กันดีกว่า
ใช่แล้วครับ รีบหนีออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ให้ด่วนเลยนะครับ
อ่าพวกเราดูเหมือนว่าไอ้พวกมนุษย์พวกนี้มันจะหนีไปแล้วปิดทางออกได้เลย อย่าให้พวกมันหนีไปได้ เราจะออกไปจับพวกมันกินกันฮ่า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  พวกมนุษย์จะหนีไปแล้วปิดทางออกไว้ได้เลย อย่าให้พวกมันทุกๆคนหนีออกจากสวนสัตว์ของเราได้ ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะออกไปจับมนุษย์ทุกๆคนกินเป็นอาหาร
ไปกันครับ รีบหนีออกจากสวนสัตว์นี้กันดีกว่า ไปกันเร็ว โอเคครับ ดูเหมือนว่าไม่มีสัตว์ปกติสักตัวเลยนะครับ มีแต่ปีศาจเพียบเลย ขออ้อมมาด้านหลังหน่อยละกัน เอ๊ะ แต่ว่าตรงนี้เจออีกแล้ว นี่มันคือปีศาจภูร่างแมงมุมนี่นา โอ้ยมันมันน่ากลัวมากๆเลย โอ้โหมันมีกี่ตาเอ่ย มีเจ็ดตาแล้วก็ฟันของมันโคตรจะแหลมไปเลย โอ้ยน่ากลัวมากๆนะครับ แต่ว่าไปไม่ได้
เฮ้ยพวกเราดูเหมือนว่าไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้มันจะแอบหนีออกจากสวนสัตว์ของพวกเราแล้วฮ่าเข้ามาใกล้ๆฉันสิ ฉันจะกินแกทันทีเลย เข้ามาเข้ามา
โอ้ไปไม่ได้แล้วนะครับ ถูกปิดทางออกตรงนี้แล้วงั้นพี่เจฟลีจะต้องเข้ามาข้างในนะครับทุกคน ไปทางไหนเอ่ย ทางนี้ เอ๊ะ แต่ว่าทางนี้ก็ไปไม่ได้อีกแล้ว นี่ก็คือเจ้าเดอะบูฟปีศาจแห่งท้องทะเลลึกนี่นา เดี๋ยวนะ ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้เอ่ย แล้วในตู้นี้ ไม่มีปลาอยู่เลยนะครับ อย่าบอกนะว่าพวกมันออกมาจากตู้กันแล้ว
อ่า จะหนีไปไหนไอ้เจ้ามนุษย์มาเป็นอาหารของฉันซะเถอะเข้ามาใกล้ๆสิฉันจะงับหัวของแกทันทีเลย
ไปไม่ได้แล้วโอ้ยแปลกแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนตรงนี้ นี่คือเจ้าเพนกวินนี่นะแต่ว่าเพนกวินไม่มีใครรอดครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเอ่ยอย่าบอกนะว่าปีศาจพวกนี้ออกมาจากสวนสัตว์แล้วเพนกวินถูกจับกินหมดเลย เดี๋ยวนะเพนกวินไม่มีตัวไหนรอดเลยนะครับมันเหมือนกับเพนกวินที่อยู่ด้านหน้าทางเข้าเลยนะครับโอเคหนีกันดีกว่า ตรงนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือเอลแกนมาจ๋านี่นะ
เฮ้พวกเรามันจะหนีไปแล้วออกไปเลยออกไปจับมนุษย์ทุกๆคนกินเป็นอาหารฮ่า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  ในวันนี้แหละพวกเราเตรียมเฉลิมฉลองได้เลยจะต้องอร่อยแน่เลยอาหารมื้อนี้ของพวกเรา
ไปกันครับทุกคนด่วนเลยเออเดี๋ยวเอ๊ะมีผู้คนมานอนอยู่ตรงนี้เพียบเลยนะครับเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยข้างในตู้ตกนี้ก็ ไม่อยู่นี่นาอย่าบอกนะว่าพวกมันออกมาจากสวนสัตว์แล้วโอ้โห มันนอนเพียบเลยนะครับเอ๊ะ ขนาดตำรวจยังไม่รอดเลยโอ้เดี๋ยวมันออกมาแล้วครับทุกคนรีบหนีกันดีกว่าโอ้ยใครวะเนี่ยฝีมือของใครเอ่ยขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเอ๊ะฝีมือของใครส่วนตรงนี้ก็ไม่อยู่แล้วนี่นะอย่าบอกนะโอ้ไปด่วนเลยอ่านี่ไงรถพี่เจฟได้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยว
อ่าเหลือแกคนสุดท้ายแล้วที่จะต้องเป็นอาหารของฉันได้เวลาแล้วแกจะต้องตาย
เออมันมาแล้วจี
ฮ่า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 จะหนีไปไหน มาดิ มาเป็นอาหารของฉัน
เย้ เออเดี๋ยวทำไมยิงไม่ไม่เข้าเลย
ถึงเวลาแล้วฮ่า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 นี่แน่เรียบร้อย เนื้อพวกมนุษย์อร่อยที่สุดไปเลยฮ่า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 